ดีค่ะ
วันนี้ไปไหนคะ ไปไหน ไปวัด
ピクニック。
ปิกนิกจะไหนไปวัด
ไปวัด
น้ำแข็งน้ำแข็ง
水入ってる。
เข้าไปดูไปทำงานเอ้ยทำบุญกันแล้ว
อ่ะเขียนเป็นสังฆทานก็ได้แล้วชื่อเรา
จะสิบโมงแล้ว
สังฆทานด้วยนะคะ
อยู่ในตู้เย็น ปฏิทานนะจ๊ะอ่า อ่ะ สาธุ อ่ามามา อ่า อ่าสาธุ สัพพะลังสัพพะ เต สุนาขตังสุมังคลังสุภาพาตังสุขติตังสุขโนสุมุโหโตจัตุยิทังพรามาจสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัม
สาธุวะเดี๋ยวสาธุกันลูก ใช่
พี่จังสาธุด้วยลูก อ่ะนั่งเรียบร้อย
สวัสดี
อันนั้นก็จะเป็นสำนักงานนะคะ ที่ใครจะมาทำบุญก็ต้องมาซื้อสังฆทานแล้วก็มา เอ่อมีเซตทำบุญนะคะสามพันสองพันหนึ่งพันนะคะ เซตสำหรับเด็ก อืม แม่นอย่างละเริ่มเป็นลิงละอ่ะคงจะนานไม่ได้ละ
あのお菓子落としたよ。
<laughs> อาโซบะไหนอาโซบะคุยกับคุณป้า คุยกับคุณป้าที่วัดอ่ะคุณแม่ชี มีความสนุก ไม่ได้ใส่สงสัยคุณป้าคุณยายทำอะไรนะ อืม อืมคุณป้าอยู่ในครัวยิ่งสวยลูก <laughs> ท่องอิปิติโสได้นะคะสองคนนี้ <laughs> ท่องทุกวันเลย <laughs> สวดมนต์ทุกวันเลย แต่ไม่มีโอกาสได้มาวัด <laughs> นี่สองปีเต็มเลยนะเนี่ย
เก่งเก่งเก่งสอนลูกดีแล้วให้เข้าพุทธศาสนาให้เข้าศาสนาเรา
อ่ะหนึ่งสองสาม หนังได้ปฏิทินนะคะดีใจจังเลยได้ปฏิทินกลับบ้านด้วย อ่ะไปเราจะไปโบสถ์กันค่ะมาเดิน เอออู้ฟุโตโจ อู้อิตะ ไอ้ไอ้กาลินโกจิไอ้ เข้าไปในโบสถ์กันนะคะ ไปกราบพระที่โบสถ์กัน อ่ะเปิดดูสิ นี่เป็นข้างในโบสถ์นะคะเราจะมากราบพระขอพรนะคะ ไม่ต้องใช้นะคะนี่ลูกอ่ะเรามาดูข้างในกัน อืม อันนี้คือวัดไทยในญี่ปุ่นนะคะ มีพระราชินีเจ้าอยู่หัว มีโคมไฟที่สวยงามมีลายไทย ลายเส้นมีภาพวาดที่ จากศิลปินที่มีฝีมือนะคะภาพวาดเกี่ยวกับ การกำเนิดพระพุทธเจ้าตั้งแต่เริ่มต้นตรัสรู้ปรินิพพาน นะคะ แล้วก็ความเป็นไทยมากราบพระกันนะคะ ไปนั่งกราบอย่างนี้ไหม อันนี้เป็นแมปนาริตะ ว่ามีที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างนะคะ มีที่ดูเครื่องบินด้วยนี่ museum นาริตะ city ซากุระโนะ ยามา park ก็มี park ให้ไปเราไปดูดูเครื่องบินได้ เน่เน่มินาโกโกนี่เด้ เน่ นาริตะโกโก เน่ โบโซโนมูระมิเซียมจ้ะเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ <laughs> ความลมวันนี้ลมนะคะลมแรงมากเลยไปกันเลย หกสิบห้าปีขึ้นไปฟรีนะคะ เด็กๆร้อยห้าสิบเยนผู้ใหญ่สามร้อยเยนไป อันนี้ก็จะเป็นสตูดิโออะไรสักอย่างเนาะข้างในไม่ได้เปิดนะคะห้ามเปิดไม่ได้เปิดข้างในให้ดูก็ จะมีว่ามีหนังเรื่องอะไรมาแสดงมั่ง ลายเซ็นของซูเปอร์สตาร์ต่างๆที่มีชื่อเสียงนะคะใครเอ่ยมีใครมั่งเอ่ย ไม่รู้จัก <laughs> ก็คือหมู่บ้านโปโซ อ่าจะมีอะไรบ้าง นี่คือโซนแรกที่เราจะเข้าไปนะคะ จะเข้าไปในเมืองนี้นะคะไป โซนแรกก็จะเป็นหมู่บ้าน ซึ่งเงียบมาก <laughs> เงียบสุดๆ มาครั้งก่อนนะคะ คนเดินเยอะมาก เต็มเลย เหมือนตลาดไนท์อะไรสักอย่าง เอออันนี้ก็จะเป็นอ่างไม้โอ๊กที่ใช้อาบน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมัยก่อนที่นั่ง นั่งแล้วก็จะมีคนหามสองข้าง อืม แล้วก็แบกกันสองคน ดึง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  นะ <laughs> เป็นกรรมวิธี ขนส่งที่ ลำบากมาก
อะไรก็ได้
เป็นร้านทำชานะคะ ร้านทำชาก็จะมีตะแกรงร่อน คั่ว มีชั้นบนเห็นไหมคะ มี ถังเหมือนเหล้าสาเก ร้านอะไรหนอ
ねえ、ママ欲しい。
นั่นโนมิเซเนาะเลย ร้านอะไรเอ่ย ของชำร่วย ร้านทำของชำร่วยนะคะ นี่ก็จะเป็นร้าน ร้านยา ร้าน อะไรเป็น だるまだるまうんだるま券 <laughs> แต่ちょっとすいませんありがとうございます <laughs> เป็นร้านทำเสื่อทาทามินะคะ ร้านทำเสื่อทาทามิ ก็จะมีให้เลือกหลายแบบหลายอย่างความหนาความบาง สมัยก่อนนะ เป็นที่ทอเสื่อทาทามิ นี่เป็นจินฉะเล็กๆนะคะ ดูสิ กันเล่นกันนะไปก่อนละ เป็นจินฉะเล็กๆนะคะ อืม โอ้ นี่ร้านอะไรเอ่ย ร้านทำฝาบ้าน เดี๋ยวนะ อันนี้คือร้านคุณตาตีมีดตี ค้อนตีเสียม อืมโอ้สุโกยเนี่ย
うん。
<laughs>
はい、本業ですか？本業はもうこれです。
อืมนี่ สี่พันสี่ร้อยเยนนี่ไงของ First Class อ่ะ ของสาย First Class อืมของ United ฟัน First Class ฉันเป็น Business Class ที่เขาแถมบนในเครื่องบินนะคะ ไปซื้อได้เลยนะเนี่ยที่นี่
あ、豆み。
อืม ว้าว
売り物。
สิงคโปร์อะไร
うん、売ってるうち。
คริ First Class อ่ะอืมมีหนังสือด้วย อืมอืมすごいมีแบบจำลองเล็กๆ <laughs> これは何？ Economics economic ค่ะ
上級クラスだから
อ่า
ファーストか。
ขายอะไรนี่นั่นนั่นนี่อุริมัสกะ
ママカナトイレだって。
นี่จือนะนะมัง
トイレ。
คน
ママカナトイレ。
เซตตัวนี้จือนะมังอันนี้ขายนะคะ
ママカナトイレ。
ให้ให้ให้ไปดูเครื่องบินกัน เป็นจัดเป็นสวนให้เราเดินเล่นได้นะคะ เดินออกกำลังกาย แล้วก็ได้ดูเครื่องบินด้วย
見えるみたいだよ。こっち。
อ้ายมานาริตาคู่คู่เรากลับบ้านไม่ได้ แม่คิดถึงบ้านมาก มา <laughs> ไปไปดูกันเลยคราวนี้ หมดแค่ไหนแค่นั้นนะคะ แบตหมดแล้ว โอ้ คันประเทศไหนนั่น เฟดเอ็ก อ่าเดี๋ยวถึงละสนามบิน มีรั้วกั้นเราไว้
追いかけよ
นิปปอนเฟส <laughs> กันนะจังมันวิ่งตามเครื่องบิน <laughs> どこ行くのそれ。ああ、アメリカか。アメリカ、バイバイ。 <laughs> アメリカ行った。ก็น่าเล่นน้ำเครื่องบิน <laughs> พุ่นเลยไปหอดพุ่นเลยกันเล่นล้มมา
あー、寒いから帰る。